โอเลนเลดี้เจ้าบรัดสกายเจวินเกรเอ่อทันเนอร์ <laughs> แวนด้าเอาละพีชิตไปหมดละไม่เหลือ <laughs> ไม่เหลือแรงสิ้นเลยตอนนี้แต่ว่ายังมีอีกตัวหนึ่งท่านผู้ชมที่ทั้งชีวิตนี้อ่าอีอีนี่อีกตัวหนึ่งนี่คือการโหนด <laughs> เจ้าหุ่นยนต์ยังไม่ได้แวะสู้เลยอืมเมื่อกี้แวบๆนี่อีกนี่อีกตัวหนึ่งอ่ะกลับไปเคลียร์ <laughs> กลับไปเคลียร์งานของเราวันนี้ไปหาเจ้าดิปเปิลสามหัวอีกรอบหนึ่งรอบก่อนระเบิดตัวตายไปก่อน แล้วไป dislike มันสามพันเนี่ยมันไม่สนุกตรงไหนเนี่ยง่ายวันดีเบคอนทั้งหลายอยากเข้ามาเล่นด้วยนะสิไม่ให้เล่นหรอก <laughs> ขอโทษนะเบคอนเดี๋ยวแกมาแย่งทรัพยากรเราอะอย่างแรกคือขายทองซื้อปืนพกให้เรียบร้อยไว้สู้สปันบี้อืมแล้วก็ถ่านไปก้อนเดียวพอเนี่ยถ่านอันนึงชุดเกราะนั้นน่าได้จริงๆเลยนะแต่ว่าไม่มีตังค์อ่ะเดี๋ยวเขาไปซื้อเกาะหน้าหน้าเอาท่านผู้ชมอืมพร้อมเลยรู้สึกว่าเจ้าดิปโป้เนี่ยเขาจะอยู่ที่แปดหมื่น <laughs> อ่ะโอเคไม่เป็นไรรอบนี้ไปถึงแน่นอนต้องฟาร์มเรียกได้ว่าต้องฟาร์มปืนกลแล้วก็มีชุดเกราะพร้อมนะครับแล้วก็จะพยายามไม่แวะข้างทางเยอะไม่งั้นเดี๋ยวตายอีก <laughs> เดี๋ยวจะตายรัวๆเอาไม่ได้ ได้แก้วทองมาหนึ่งเมื่อกี้บ้านหลังแรกแล้วก็ได้ซอมบี้มาโอ้โหเกือบเต็ม <laughs> ถือว่าใช้ได้ สี่พัน เมตรบ้านสองหลังได้เอ่อซอมบี้มาแปดตัวอือหืออือหืออือหือโอ้โห <laughs> ไม่ต้องซื้อถ่านหรอกเกมนี้อ่ะเหลืออีกบ้านหนึ่งเมื่อกี้ไม่ได้แวะเลยซอมบี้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 แล้วก็เงินเงินเงินอืม <laughs> ปูซะละคุ้มค่าจริงๆหนึ่งหมื่นเมตรแรก เรียบร้อย มีทองอยู่หนึ่งสองเงินหนึ่งสองสามโอ้ย โอ้โหตกใจไปหมดให้ตายเถอะเป็นตอนกลางคืนนะเนาะไปของทั้งหมดที่มีขายอยู่ทั้งหมดแปดชิ้นน่าจะรวยน่าดู <laughs> มีทองอยู่สอง ดูซิว่าจะได้สักกี่บาทห้าสิบห้า เก้าสิบบาทหนึ่งร้อยโอ้ เงินใช้ได้แฮะไม่แย่นะครับเอาละชุดเกราะก่อนเลยซ้ายขวาเก็บที่เหลือก็กระสุนปืนแหละเอ่อเอาสักเอาสักนิดนึงอ่ะเก็บตังค์ไว้ค่อยซื้อปืนใหญ่นะครับ โอเค <laughs> เช้าพอดีโอ้โหดวงเราดีจริงๆไปเลยต่อข้างหน้านั้นอะไรอีกอะ <laughs> อย่าบอกนะพิตซันอีกแล้วอืมเดี๋ยวค่อยว่ากันแวะบ้านก่อนเอาละหนึ่งหมื่นสี่พันเมตรเจ้าดวงอาทิตย์อีกรอบนั่นไงใช่เลยโอเคไปยิงสักหน่อยจะได้เอาระเบิดนะครับยังไม่ถึงยังไม่ถึงระยะอ่าต้องอยู่ใกล้ๆต้องอยู่ใกล้ๆนี่นี่อ่าถึงแล้วโอเค ไม่ยากนะครับตัวนี้หลบง่ายมากอืมอืมอืม โอเคไม่น่าพูดเลย <laughs> ยิงยิงยิง เรียบร้อยได้ระเบิดมานี่ยังไม่เคยใช้ โอ้ <laughs> มันปาระเบิดแบบนี้ได้เลยท่านผู้ชมโอ้โหได้ได้ได้เดี๋ยวค่อยเอาไปใช้กับเจ้าม่วงดิปเปิลสองหมื่นเมตรเรียบร้อยฟาร์มของได้ไม่ค่อยเยอะเลยแฮะมีแค่ทองสองอันโถ ได้มาสี่สิบบาท <laughs> ทำไมเรามันยากจนอย่างนี้ล่ะเดี๋ยวค่อยหาหมู่บ้านเอาไม่เป็นไรซื้อชุดเกราะก่อนตอนนี้อือฮึอือยากจนเหลือเกินโอ้เจอเมืองอันเนี้ยน่าสนใจมากท่านผู้ชมอืม ไปยิ่งจนๆอยู่ <laughs> เข้าเมืองหาเงินหน่อยดีกว่า อืมสวัสดีโอเลน เราไม่อยู่แกเราจะเข้าเมือง <laughs> เราจะเข้าเมืองไปหาของอย่ามายุ่งกันเลยอืมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ้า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 เลดี้เจ้าเลดี้เจ้าเลดี้ โอ้เมืองครับ อ่ะแวะดูหน่อยเมืองเลดี้อย่าวิ่งไว เลดี้เอ้ยโอ้โหเลดี้วิ่งไวมากโอ้โอ้มีแต่คนวิ่งไวครับตอนนี้ <laughs> อือหืออือหืออือหือใช้ไปเลยนะกระสุนอย่าไปเปลืองเดี๋ยวตายโอเลนโอ้เจวินเจวินวิ่ง <laughs> โดนยิงแล้ววิ่งหนีอะไรเนี่ยอ่ะเจวินนะติด <laughs> ติดบ้านไปแล้วน่าจะกลัวมากเลยท่านผู้ชมเลดี้วิ่งไวตัวนี้อันตรายอืมโอเคบ้านหลังนี้เจอน้ำมันตางูอ่ะใช้เลยใช้เลยไม่รู้ว่าช่วยอะไรอืมน้ำมันตางูขอแบบเงินได้ไหมนี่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 บ้านเนี้ยมีมีเงินเยอะแต่ว่าซอมบี้ซอมบี้จะแอบนี่ไงซอมบี้อืมแอบมาสอยแล้วหรอหนึ่งทองสองทองโอ้โห <laughs> สามทองแบบเน้นๆเอาล่ะ ในโบสถ์ก็น่ามีอีกท่านผู้ชมแต่ว่าซอมบี้เยอะไปหมดเลยตอนนี้โอเลนโอเลนอืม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 โอเคโอเคเจวินขี้หนีนะ <laughs> ส่วนพิงกี้พิงกี้มันใส่ฮิว นี่เราตีฟรี สายฮิวไม่หวั่นไหวแน่นอนอะไรกระสุนปืนเก็บเก็บแล้วก็ไปโบสถ์กันท่านผู้ชมโอ้โอ้โอ้อย่าอย่าอย่าเพิ่งไปโบสถ์ก่อนตอนตอนตอนนี้ตอนนี้วิ่งหนีวิ่งวิ่งหนีพวกนี้ก่อนจะพวกบรันเนี่ยวิ่งช้านะไม่ต้องไปสนใจ
Artlist dot i o.
อืมพิงกี้พิงกงพิงกี้พิงกงพิงกี้ของของในบทวอนแฮร์รี่วอเตอร์ไปวิ่ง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  <laughs> ครบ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 ได้หมดทุกอย่างแล้วในเมืองนี้วิ่งหนีวิ่งหนีโอ้โห ของฟูเลยครับ เมืองเดียวโอ้แต่อันตรายนะกระสุนปืนเกือบหมดและเช้าพอดีด้วยดวงดีจริงๆอือฮึ อือฮึโอเค ที่เหลือก็เก็บเอามาเผาอันนี้ขายได้ขายได้ขายได้โอ้ <laughs> มีแต่เงินของขายได้ทำมันก็อีกแล้วอ่ะ <laughs> ไว้ก่อนแล้วกันโอ้เดี๋ยวตายอีกอืยากนะท่านผู้ชมดูเสกไม่จำกัด ปาระเบิดอะไรเถาวัลย์ <laughs> เป็นพลังพิเศษของเขาอะสามหมื่นเมตรเรียบร้อยครับอืมได้บ้านมาเมืองหนึ่งขายได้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 ขายขายขายได้ขายได้ขายได้โอ้อันนี้ไม่ขายมีหกชิ้นอืมไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่อ่ะจากเก้าสิบเก้าบาทโอ้โหชิ้นละห้าสิบ <laughs> โอ้โห โอ้โหบ้านหลังเดียวครับ <laughs> เรียกได้ว่าเฟื่องฟู อือหือเอาละเฟื่องฟูขนาดนี้ชุดเกราะมาก่อนเลย เอ้าเผลอกดใส่อ่าซื้ออีกอันนึงก็ได้อะได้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 เอาละเงินที่เหลือสองร้อยบาทปืนกลมา <laughs> เรียกได้ว่าเฟื่องฟูที่เหลือก็ อืมเอาเป็นกระสุนปืนนะแล้วก็เดี๋ยวเอาไปซื้อยาสักนิดสักหน่อยท่านผู้ชม bandage อ่ะมา bandage มาสิบบาทสองอันโอเคเรียบร้อยครบเซตเรียบร้อย พร้อมลุยท่านผู้ชมปืน ปืนไม่ครบเท่าไหร่ <laughs> ปืนยังรู้สึกว่ากระสุนยังไม่พอเจ็ดสิบสองเมกอ่าโอเคเดี๋ยวหาเมืองใหญ่สักเมืองแล้วก็ไปลุยเลยดีกว่าน่าจะไหวแล้วแหละไอ้นั้นอะไร <laughs> ไอ้นั้นอะไรเอาละอ่าอันนี้เป็นเฮ้ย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 เจ้าเลดี้อย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาละมิสเตอร์ฟันบอท <laughs> มันเป็นฐานทัพอะไรเนี่ยอะ มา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  ไหวหรือเปล่าอาจจะอาจจะไหวอาจจะไหวอาจจะไหวถ้ากระสุนพอนะอืมอ่ะต้องลองต้องลองแล้วต้องลองแล้วอืมโอ้ให้ระเบิดเหรอ โอ้ <laughs> ให้ของดีซะด้วยเอาล่ะขอบคุณมากมิสเตอร์โอ้มิสเตอร์ฟันให้ระเบิดเพียบเอาละได้เวลาใช้ระเบิดอย่างคุ้มค่าครับท่านผู้ชมเอาระเบิดมาอยู่ bandage อืมระเบิดอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอ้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  เอาละเอาละเลขห้าเลขห้าปาระเบิดไปโป้ง โป้งไม่เห็นช่วยอะไรเลย โอ้ยไม่ช่วยอะไรเลย อืมไอ้นี้สำคัญกว่าไอ้นี้สำคัญกว่าเราเราเราวิ่งเฉียงท่านผู้ชม อืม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 โอเคค่อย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  ค่อยค่อยท่านผู้ชมค่อยค่อย โอ้ใครจะผ่านนี้ ไปได้ไปถึงไหนสักทีดิปโป้เอาไว้ข้างหน้าแล้วกัน